สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะ นำรูปภาพนะคะ ในการประกาศรางวัลนะคะเรื่องของ Golden Disc Award นะคะครั้งที่ 37 ซึ่งจัดที่กรุงเทพนี่เองนะคะที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ โดยที่คนที่เราฮือฮากันมากที่สุดเลยที่ไม่ได้อยู่ใน Line Up List นะคะก็คือซงจุงกิของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมาในร่วมงาน Golden Disc Award ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่มีข่าวคราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัวแฟนสาวเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังเรียกได้ว่าความฮอตเนี่ยไม่ลดลงเลยนะคะสำหรับในการประกาศผลรางวัล Golden Disc Award ครั้งนี้เนี่ยก็มีเหล่าบรรดาศิลปินชาวเกาหลีที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ รู้จักอย่างมากมายเลยนะคะ คนที่ไปร่วมงานก็เรียกได้ว่า โอ้โห มีความสุขแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับการประกาศรางวัล Golden Disc Award นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกร ที่มีการร่วมเดินพรมแดงในครั้งนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลีดาฮีนะคะ ซองซีคยองนะคะ แล้วก็นิชคุณแล้วก็ปาร์คโซดัมนะคะ ซึ่ง แล้วก็มีเหล่า บรรดาศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องวงไอวี่นะคะ วอนยองนะคะ เรกาอึน ซึ่งร่วมเดินพรมแดงในงานด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีสาวนิวจีนนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่ามีทั้งมินจีฮันนี่แดเนียลแฮริน แล้วก็ฮเยอินนะคะ ซึ่งมาเดินพรมแดงด้วยค่ะ แล้วก็มีนะคะ วงศิลปินเกาหลีต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิมแซวอน มิยาวากินะคะ ยุนจินนะคะ คาซึฮะ แล้วก็ฮงอึนแชนะคะ แล้วก็มีBO นะคะ BO แล้วก็มีTreasure นะคะ Treasure ซึ่งเป็นหนุ่มๆสุดหล่อนะคะจากวง Treasure ซึ่งมาร่วมเดินพรมแดงในงานนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็มี Big Naughty นะคะ ร่วมเดินพรมแดงในการประกาศรางวัลนี้ด้วย หนุ่มๆจากวงนะคะ Stray Kids นั่นเองนะคะ แล้วก็มีหนุ่มๆจากวง Seventeen ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คับคั่งมากๆเลยนะคะ เจปาก็มานะคะ แล้วก็นะคะ คือเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> แต่ที่ สาวๆนะคะ ในประเทศไทยกรี๊ดกราดกันมากๆเนี่ยก็คงจะไม่พ้นหนุ่มหล่อนะคะซงจุงกินั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่านะคะ fan service ชั้นดีมากๆเลย คือ ซงจุงกิเนี่ยนอกจากที่จะแบบโบกมือทักทายแฟนๆในสนามบินแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่า มีการนะคะทำมือครึ่งหัวใจกับแฟนๆนะคะ ที่ไปรอรับที่สนามบินด้วยซึ่งก็เรียกได้ว่า ได้ใจแฟนๆไปกันยกใหญ่เลยนะคะแม้ว่าซงจุงกิจะเพิ่งเปิดตัวแฟนสาวไปเนี่ยแต่ก็เรียกได้ว่าความฮอตประหลอดแตกเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าความน่ารักของซงจุงกิเนี่ยก็ขโมยหัวใจเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างๆที่อยู่ในไทยนะคะแล้วก็ทั่วโลกไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ซงจุงกิอยู่ที่สนามบินเกาหลีใต้นะคะซึ่งเรียกได้ว่า ใส่นะคะเสื้อโค้ทแบบหนามากๆเลยแต่พอมาถึงที่สนามบินไทยเนี่ยก็ต้องถอดเสื้อโค้ททิ้งนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าการปรับตัวของ ซงจุงกิเนี่ยดีมากๆเลยนะคะก็ไม่มีอาการแบบ ปรับสภาพความหนาวแล้วก็ความร้อนของอากาศที่ไทยกับเกาหลีใต้ซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่มีผลต่อนะคะความน่ารักของซงจุงกิเลยก็เรียกได้ว่าพอมาถึงไทยปุ๊บเนี่ยถอดเสื้อผ้าปั๊บก็มา service นะคะแฟนๆที่มารอกันอยู่เนืองแน่นตรงสนามบินเลยนะคะเรียกได้ว่า น่ารักมากๆเลยนะคะความน่ารักของซงจุงกิเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะแล้วหลังจากงานประกาศรางวัลเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่ เรียกเสียงฮือฮานะคะจากบรรดาสาวๆจากประเทศไทยได้อย่างล้นหลามเช่นเดิมนะคะสำหรับใครที่ หาคิดถึงนะคะหนุ่มๆแล้วก็ซงจุงกิเนี่ยก็เรียกได้ว่า หายคิดถึงไปเลยนะคะสำหรับงาน Golden Disc Award ที่ผ่านมาค่ะอันนี้ก็เป็นภาพความน่ารักนะคะของเหล่าบรรดาศิลปินชาวเกาหลีใต้ที่ ร่วมนะคะ ในงาน Golden Disc Award ค่ะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ